ไปสักคิ้วที่ไหนมา ราคาเท่าไหร่ เจ็บมากไหมนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามกัน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Dream Ponypig วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการสักคิ้วของดีมเองนะคะ อันนี้ก็คือคิ้วที่สักเลยโดยที่ดีมไม่ยอมเขียนคิ้วเลยแต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะดีมเป็นคนแบบว่าคิ้วบางนะคะ เดี๋ยวดีมจะขึ้นรูปให้ดูตึงตึงตึง แต่ปรากฏว่ามาเจอใน TikTok แล้วเขาก็รีวิวว่าเขาอ่ะยอมนั่งรถมาจากชลบุรีเลย แล้วก็มาสักที่ลาดกระบังแล้ว เอ๊ะ เราก็อยู่ลาดกระบังอยู่แล้วนะคะ เราก็ลองไปหาข้อมูลก่อน ก็มีคิ้วที่เราเห็นหลักๆเนี่ยคือ 4 แบบด้วยกันเนาะ เราเห็นรีวิวแล้วว่ามันสวย เราก็เลยอยากลองไปสักดูวัดใจแล้วราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะค่ะทุกคน พอเราเข้าไปที่เพจเขานะคะ เดี๋ยวดีมจะทิ้งเพจไว้ให้นะคะ ดีมก็เลยทำการจองคิวนะคะ ดีมจองไปเมื่อวันที่ 5 มกราคมดีมต้องขอบอกทุกคนก่อนว่าเนี่ยดีมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะคะ เพราะว่าดีมจ่ายเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นดีมก็สามารถพูดได้เนาะในฐานะลูกค้า ถ้าทุกคนไปเนี่ยทุกคนต้องเตรียมใจว่ารอนาน คือดีมก็ถามเขาใน Facebook แล้วแหละว่าทำคิ้วเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เขาก็บอกว่า 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะคะ ดีมก็ทำการจองไปที่บ่าย 2 ครึ่ง พอวันไปจริงเนี่ยคือดีมก็นั่งรถ2แถวไปที่โรบินสันก่อน แล้วก็ไปกินข้าวจนใกล้ถึงเวลาน่าจะออกมาสักประมาณ2โมง แล้วไปถึงก็ประมาณ2โมง10คือตอนแรกเราคิดว่าเราจะหลงหรือเปล่าเราก็เลยเผื่อเวลาไว้เยอะนะคะ มันเดินง่ายมากก็คือเดินออกจากโรบินสันใช่ไหมแล้วก็เดินตรงไปริมถนน แล้วเสร็จแล้วก็จะเจอหมู่บ้าน แล้วก็เลี้ยวซ้ายอะทุกคน จากนั้นเดินไปอีก100 เมตร ก็คือด้านขวามือก็คือถึงร้านเลยค่ะทุกคน เราถึงประมาณบ่าย2โมง10นิดๆคือเรานัดบ่าย2โมงครึ่งตามเงื่อนไขเขาแล้วเนี่ยเราจะสามารถมาตรงเวลาหรือมา late ก็ได้แต่มา late เนี่ยถ้ามา late มากกว่า 20 นาทีนะคะ มา late กว่า 20 นาทีก็คือตัดสิทธิ์ไปเลย ต้องบอกก่อนค่ะว่าถ้าเรานัดคิวจองเนี่ยเราจะต้องมัดจำไว้ก่อน 500 บาท เขาก็จะกันคิวแล้วก็กันเวลาไว้ให้เรานะคะ ถ้าใคร walk in walk in ก็คือแบบว่าเราไม่ได้นัดเขาแล้วเราก็เดินเข้าไปทำเลยเนี่ยดีมว่าน่าจะยากนะคะ เพราะว่าคนร้านเขาค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็คงจะต้องมัดจำแล้ววันจริงเนี่ยเราจะต้องพกเงินสดไปให้พอดีนะคะ เพราะเขาไม่รับโอนค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปถึงนะคะเขาก็ทาครีมยาชาให้ดีมนะคะ ก็คือยาชาแบบทายาชาเนี่ยตอนที่ดีมทาเนี่ยมันจะคันยิบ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 เลยนั่นแหละเราก็ตื่นเต้นมากเราก็คิดว่าเฮ้ยอีกเดี๋ยวก็ครึ่งและเรารอได้ ปรากฏว่าบ่าย2 โมงครึ่งผ่านไปก็ยังไม่ถึงคิวเรานะคะ ถ้าให้เรียงลำดับเวลาที่ดีมใช้ไปนะคะ คือดีมถึงตั้งแต่บ่าย2โมง10นิดๆใช่ไหมแล้วดีมก็ทายาชาตั้งแต่บ่าย2โมง15ได้ขึ้นไปจริงๆอ่ะคือบ่าย4โมง15ก็คือลบยาชาแล้วก็ออกแบบคิ้ว คือเขาราคาถูกแต่เขาคนเยอะอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องทำใจเนาะแต่ถ้าสมมติว่าให้ดีมแนะนำอ่ะงั้นเราก็ไป late เลยดีกว่า เราจะได้แบบว่าลดระยะเวลาการรอนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องกะเวลาดีๆเผื่อรถติด ถ้ามัน late เยอะเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ปะเราก็อาจจะถูกยึดมัดจำได้ หลังจากที่ ดีมถูกเรียกขึ้นไปข้างบนนะคะ คือเราก็ไปนั่งรอ เราก็จะเห็นกระบวนการที่เขาทำกัน เขาจะมีลิฟต์ขนตาด้วย แล้วก็มีสักคิ้วด้วย เขาอะจะเรียกเราไปนั่งก่อน แล้วก็ออกแบบทรงคิ้ว ก็คือแบบนี้ คือเขาจะตี แล้วก็ออกแบบมาให้เราดูว่าเราอะพอใจทรงคิ้วนี้ไหม ถ้าเราไม่พอใจเขาก็จะปรับแก้ให้ แล้วเขาก็จะถามเราว่าเอาสักแบบไหน คือดีมก็บอกเขาแล้วว่าแบบ6มิติ คือเขาก็บอกว่าเออ6มิติมันจะแบบไม่ได้ชัดนะ มันจะเป็นเส้นๆนะ อ่ะเดี๋ยวดีมให้ดูใกล้ๆ คือเขากรีดอะเป็นเส้นๆนะทุกคน แต่ว่าในรูปมันไม่ชัดใช่ไหม กรีดมันจะต้องไปทาคิ้วเพิ่มเองด้วยนะ ดีมก็โอเค เพราะว่าดีมอยากได้ที่มันธรรมชาติอะทุกคน แล้วเราก็ไปขึ้นเขียงนะคะ ตอนขึ้นเขียงอะดีมรู้สึกเลยว่าแบบมีอะไรเหมือนกรีดอะ อารมณ์แบบเหมือนเราทำมีดโกนเวลากันคิ้วบาด คืดคืดคืดอย่างเงี้ยทุกคน ใช้เวลาไป 35 นาทีค่ะในการทำคิ้ว แล้วก็จ่ายเงินกลับบ้านหักจากมัดจำไปแล้ว500 แล้วก็จ่ายส่วนต่างที่เหลือนะคะ รวมถึงจ่ายค่ายาเพิ่มด้วย ยาเดี๋ยวดีมจะหยิบมาให้ดู เพราะว่าดีมชอบเอาไปแอบไปแต้มรอยสิวบ้าง แต่ใช้ไม่หมดหลอดนะคะ คือแต้มที่มันเป็นรอยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันลอกมานะคะ พอกลับมาใช่ไหม คือขากลับเนี่ยดีมก็ถอดแมสถ่ายรูปใช่ไหม เพราะเราตื่นเต้นอยากเห็นคิ้ว ปรากฏว่าหน้ามันบวมมากอะทุกคน เหมือนเราแบบนอนสักไปครึ่งชั่วโมงใช่ไหม แล้วมันลงมาที่แก้มอะแบบหน้าบานแบบนี้เลยทุกคน เราตกใจมากแบบปกติเราก็หน้าบานอยู่แล้ว แล้วมันบานไปอีกอะ บานแบบมันก็คือตกใจช่วงแรกนะคะทุกคน แต่พอสักพักหนึ่งมันก็หาย กลับมาเนี่ยคิ้วเราเนี่ยห้ามโดนน้ำเลย เพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะล้างแบบสู้ๆแบบเดิมไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ดิวก็ใช้วิธีแบบเช็ด cleansing จากนั้นก็คือถูโฟมแบบเอาน้ำโดน แล้วก็ค่อยๆเช็ดโฟมออก ค่อยๆเอาน้ำลูบนะคะ แล้วก็มาทาวิตามิน A ที่เขาให้มาเนี่ยแหละ ค่อยๆทาตามคิ้วทุกครั้งที่ทาเนี่ยใช้ cotton bud ทานะคะ มันก็จะมีสีของรอยสักเนี่ยติดมาด้วย แล้วมันก็จะยังเจ็บอยู่ระบมอยู่นะคะ หลังจากนั้นดีน่าจะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันในการรอให้มันลอก ลอกเสร็จก็คือเก็บกดล้างหน้าเต็มที่เลยค่ะทุกคน หลังจากที่ทำมาเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถไปซ้ำคิ้วได้ภายใน 3 เดือนนะคะ ราคาจะเหลือ 1,000 บาท แต่ว่าดีไม่ได้ไปซ้ำนะคะ ตอนแรกที่ภายใน 3 เดือนเนี่ยมันยังรู้สึกเข้มอยู่เลย แต่เราก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ไปซ้ำเนี่ยเราก็เขียนคิ้วเอา มันก็ดูเป็นแบบธรรมชาติดีไม่เข้มเกินไปนะคะ ตอนแรกที่พี่เขาสักของดีมอะเขาบอกว่าดีมเป็นคนรูขุมขนกว้าง อาจจะต้องมาสักซ้ำก็ได้แต่ว่าต้องดูอีกทีนึง เพราะว่ามันสีมันจะหลุดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปไม่ได้ไปสัก ถ้าสมมุติเราเลย 3 เดือนไปสักนะ ก็คิดแบบผู้สักใหม่เลยค่ะ ก็ตัดสินใจดีนะคะว่าจะสักหรือไม่สัก ถ้าสมมติใครมีร้านดีๆแนะนำคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ช่วยๆกันเราจะได้แบบ มั่นใจในตัวเองไปด้วยกันนะคะทุกคน ดีใจที่ไปสักมาไม่รู้สึกเสียใจเลย เราเขียนคิ้วเองเราไม่เคยเขียนคิ้วได้แบบนี้ <laughs> ใช่เพราะว่าเราวัดไม่เป็นนะคะทุกคน วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลย ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ แต่ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็กด unlike ได้ค่ะทุกคน ส่วนใครอยากจะติชมหรือว่าแนะนำอะไรเนี่ยก็ขอให้ติชมอย่างสุภาพนะคะ Dream จะได้มีกำลังใจในการอ่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย